ເອົາ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ນີ້
โอ้
ຮອດແລ້ວເນາະ. ງາມແຮງ ຄືງາມແຮງ. ຕອນມາຕອນນັ້ນບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ແລ້ວແລ້ວ.
สวยดีพี่น้องเอ้ย.
งามแฮงพี่น้อง
บรรยากาศโคตร
นี่คือพญานาค
<laughs>
พญานาค
พญานาค
เดี๋ยวเราจะพาไปดูพญานาคบ้องแบ้วกันนะคะพี่
<laughs> พญานาคหยัง พญานาค
พญานาคบ้องแบ้ว นี่ค่ะพี่ๆ มาทางนี้เลย หนูจะพามาดูพญานาคบ้องแบ้ว
ไป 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 พญานาคหยัง พญานาคบ้องแบ้ว. โอ้ พี่น้อง สวยอีหลีพี่น้องเอ้ย โคตรเลย
นี่ค่ะพี่ๆ ขา เป็นพญานาคบ้องแบ้วนะคะ <laughs> สวยมาก ตอนนั้นเรามามันมีแค่ตัวเดียว ตอนนี้มามีลูกน้อยด้วย อุ๊ย นี่ นี่ ระวังเหยียบนะ สวยมาก สวยมาก หน้าตาจิ้มลิ้มมาก ระวังเหยียบนะ
เหยียบหยัง
อู้ มันมีถ้ำ อุ้ย เลินครับ ต่อไปนี่มันจะมีถ้ำ